มาคุยกันดีกว่าว่าอาวุธสุดเด็ดในเรื่องผ่าพิภพไททันเนี่ยมีอะไรบ้าง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมและนี่คือรายการออกอาวุธนะครับผมวันนี้ผมจะเอาอาวุธจากเรื่องของผ่าพิภพไททันมาพูดคุยให้ทุกคนฟังกันนะครับซึ่งอาวุธในเรื่องผ่าพิภพไททันเนี่ยผมคัดมาก็มีอยู่สี่อันนะที่เป็นหลักๆเลยที่เป็นอาวุธที่น่าสนใจแล้วก็น่าจะเอามาพูดคุยกันได้นะครับก็อยากจะถามทุกท่านด้วยนะว่าเออดูแล้วจะชอบตัวไหนมากที่สุดอันไหนมากที่สุดนะครับผมอาวุธที่มันมีเนี่ยคือต้องบอกเลยว่าไม่ใช่อาวุธแค่ต่อสู้กับไททันอย่างเดียวนะครับไปไปมาๆเนี่ยตอนแรกก็คือศัตรูคือไททันใช่ไหมหลังๆนั้นเราดูไปปุ๊บเนี่ยเออศัตรูก็เป็นมนุษย์บ้างศัตรูก็เป็นชาวมาเลบ้างอะไรเงี้ยเออมันก็จะมีเรื่องราวเหล่านี้เข้ามาให้เราแบบดูกันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาวุธที่เคยใช้ต่อสู้กับไททันบางครั้งก็ต้องกลายเป็นอาวุธที่ใช้สังหารมนุษย์ด้วยกันเองนะครับผมวันนี้ผมคัดมาสี่ชิ้นด้วยกันนะครับสี่อย่างนั้นจะเป็นอะไรบ้างนะครับไปรับฟังกันเลยครับผมเริ่มจากอันที่หนึ่งเลยนะครับผมอันนี้ทุกคนไม่รู้จักไม่ได้นะครับก็คืออุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิตินะครับผมโดยที่ผมใช้ชื่อว่าเวอร์ชั่นดาบที่สำหรับปะทะไททันนะครับผมก็อาวุธอุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติอันนี้นะครับเป็นอาวุธที่คลาสสิกมากเลยเราจะได้เห็นกันตั้งแต่ช่วงแรกๆนะครับแต่ว่าผมจะบอกว่าอาวุธชิ้นนี้นะครับหลายๆคนอาจจะเข้าใจว่ามันเป็นแฟนตาซีหรือเปล่านะครับแต่ว่าความเป็นจริงผมจะบอกว่ามันแม่งโคตรไซไฟเลยนะครับในความหมายคือว่ามันสามารถเอามาทำจริงได้นะผมว่าเออจากที่แบบได้วิเคราะห์แบบว่า anatomy ของมันแล้วนะครับโอเคแต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้ไปเจาะลึกกันขนาดนั้นนะแต่ว่าจะมาบอกเล่าให้ฟังว่าฟังก์ชันนะครับในการใช้งานของอาวุธชิ้นนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีชิ้นอื่นๆตามที่บอกไปเมื่อกี้นะครับว่ามันใช้ทำงานอะไรได้บ้างนะครับผมจะบอกว่าอุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติเวอร์ชันดาบทำงานนะครับด้วยอุปกรณ์ทั้งหมดสี่อย่างด้วยกันนะครับอุปกรณ์หลักนะเออก็มีสี่อย่างครับจะมีคมดาบนะครับแล้วก็จะมีสลิงมีตะขอแล้วก็จะมีเป็นอุปกรณ์ยิงแก๊สครับผมก็สี่อย่างนี้นะครับเป็นอุปกรณ์ที่เราจะสามารถเอามาประกอบกันกลายเป็นอุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิตินะครับคำว่าอุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติอันนี้เขาแปลมาจากตัวภาษาญี่ปุ่นโดยตรงนะครับมันก็แปลอย่างนี้แหละนะครับก็คือว่าการเคลื่อนย้ายสามมิติคือการเคลื่อนย้ายคนหนึ่งคนไปในเชิงที่แบบว่าเขาถ้าเกิดว่าทุกคนดูในอนิเมะทุกคนจะเข้าใจครับว่ามันคือการที่เราเนี่ยเหมือนกับไปทั้งตัวนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครเคยดูหนัง ทรี ดี มันก็จะอารมณ์ประมาณนั้นนะเหมือนกับว่าเราได้เข้าไปผาดโผนอยู่ในโลกแห่งนั้นจริงๆนะครับก็การเคลื่อนย้ายสามมิติมันก็จะเคลื่อนย้ายประมาณนั้นนะครับและทีนี้เนี่ยในองค์ประกอบทั้งสี่อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับมันมีไว้เพื่อที่จะต่อสู้กับไททันจริงๆนะครับก็คือว่าเมื่อก่อนนะครับมนุษย์เราเนี่ยไม่สามารถต่อกรกับไททันได้เลยเพราะว่าหนึ่งคือตัวมันใหญ่นะครับตัวที่เล็กสุดก็สักประมาณสามเมตรอะเออซึ่งมันสูงกว่าเราสามเมตรแล้วก็มันใช้สัญชาตญาณในการต่อสู้กับเราพวกเนี้ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยลำบากมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมนุษย์ก็เลยต้องมีการคิดค้นนะครับอุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติขึ้นมาเออซึ่งพอมีการเคลื่อนอ่าพอมีการคิดค้นขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเออองค์ประกอบหลายๆอย่างมันก็สอดคล้องนะครับอ่ะมาเริ่มดูก่อนเลยนะครับว่าสี่องค์ประกอบนั้นมาใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับก่อนอื่นเลยนะครับตะขอกับสลิงครับผมตะขอกับสลิงอันนี้ง่ายมากนะครับมันจะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ยิงขึ้นไปเพื่อที่จะเจาะ กับพวกตึกหรือต้นไม้นะครับในการที่จะเราจะได้ผาดโผนไปได้นะแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยพอเรายิงตะขอกับสลิงไปโดนต้นไม้หรือไปโดนตึกเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะต้องมีอุปกรณ์เสริมความเร็วเพื่อให้เราผาดโผนได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับก็คืออุปกรณ์ที่เอาไว้ยิงแก๊สนั่นเองนะครับอ่าอุปกรณ์ที่เอาไว้ยิงแก๊สมันจะอยู่ตรงท้ายครับผมเป็นคล้ายๆตรงอ่าวางไว้บนช่วงเอวหลังของเรานะครับซึ่งตรงนี้มันก็จะทำให้เรามีความเร็วในการผาดโผนได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มันจะทำให้เราเหมือนกับบินในอากาศได้แวบนึงนะครับแต่ว่าอันนี้ต้องบอกก่อนว่าการยิงแก๊สของอุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติอันนี้เนี่ยมันจะต้องใช้ combo กับไอตัวสลิงกับตะขอเมื่อกี้นะครับเพราะว่าการยิงแก๊สอย่างเดียวเนี่ยมันไม่สามารถพยุงน้ำหนักของคนคนหนึ่งได้ที่แบบหนักประมาณสัก ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลอย่างเงี้ยนะครับมันไม่สามารถทำได้เออเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใช้ combo กับตะตะขอแล้วก็สลิงไม่งั้นการล่าไททันเนี่ยมันจะง่ายเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยทำให้มันยากนิดนึงแต่ว่าความเป็นจริงในเชิงกายภาพแล้วผมมองว่าอันนี้ก็ใช่นะครับคืออันเนี้ยมันก็จะสอดคล้องกับตัวที่บอกว่าเป็นจุดอ่อนจุดแข็งของอุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิตินะครับเขาบอกว่าอุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติเนี่ยมันจะใช้ได้ผลดีมากก็คือในอ่าในสถานที่ที่แบบมีที่ให้ผาดโผนนะครับที่ง่ายที่สุดเลยก็คืออุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิตินี้มันสามารถรบได้ดีมากในป่าพฤกษายักษ์ครับผมถ้าเกิดว่าใครเคยดูใน part ของแอนนี่เนาะแล้วก็ part ที่เป็นอ่ารีไวสู้กับไททันอสูรน่ะนั้นจะเห็นไว้เลยว่าพอมีต้นไม้ให้ผาดโผนอย่างเงี้ยโอ้โหการเคลื่อนไหวของอุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติแม่งโคตรดีเลยนะครับแต่ว่าในทางกลับกันจุดอ่อนของมันจะอยู่ในพื้นที่โล่งนะครับถ้าเกิดว่ามีต้นไม้เตี้ยๆแล้วก็อ่าไม่มีพื้นที่ให้แบบยิงสลิงได้เงี้ยเรายิงแก๊สอย่างเดียวความเร็วมันจะน้อยมากเลยครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บพื้นที่ที่ดีที่สุดคือมีพวกแบบตึกมีต้นไม้ให้ผาดโผนนะครับแต่ว่าถ้าอยู่ในที่โล่งก็เตรียมตายได้เลยครับผมเออแต่ว่าตรงนี้เราก็จะเห็นว่ามันมีศึกของชิกันชิน่าเนาะตอนนั้นก็คือรีวายเขาใช้ไททันเป็นตัวผาดโผนเหมือนกันอันนั้นก็สามารถทำได้ไงแต่ว่าถ้าเป็นพื้นที่โล่งจริงๆตอนนั้นก็คือรีวายเสียเปรียบซีกมากนะครับถ้าจะต่อสู้กันตรงๆนะเออก็เป็นประมาณนี้นะครับคือในเรื่องของการเคลื่อนไหวทีนี้ในเรื่องของการโจมตีนะครับก็คือจะเป็นการใช้คมดาบนะครับคมดาบเนี่ยผมจะบอกว่ามันเป็นดาบคมเดียวนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครแบบว่าอยากจะนึกภาพออกง่ายๆนะครับผมบอกได้เลยมันคือคัตเตอร์ดีๆนี่เองนะครับหลายๆคนเคยใช้คัตเตอร์ใช่ไหมคัตเตอร์มันก็เป็นอ่าคล้ายๆเป็นเหมือนกับมีดใบมีดเนี่ยที่มีคมเดียวนะครับแล้วก็มันจะมีขนาดใหญ่ขึ้นในอุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิตินี้นะครับซึ่งมันก็สามารถหักได้นะครับเพราะว่าด้วยความบางของมันแต่ว่ามันต้องทำให้บางเพื่อคมเฉียบแล้วอุปกรณ์ชิ้นนี้จุดประสงค์ของมันคือการใช้ตัดคอไททันนะครับตัดคอไททันคือโจมตีที่ท้ายทอยซึ่งเป็นจุดอ่อนของมันนะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะทรงประสิทธิภาพนะครับเพราะว่ามันสามารถใช้สังหารไททันได้จริงๆแต่ว่าคนใช้ก็ต้องมีความรวดเร็วมีความชำนาญระดับหนึ่งนะครับเราจะได้เห็นว่ารีวายก็มีความชำนาญเนาะพวกแบบว่ามิคาสะอย่างเงี้ยก็สามารถใช้ได้คล่องแคล่วนะครับแจนคอนนี่ซาชาพวกนี้แล้วก็พวกทหารหน่วยสำรวจเนี่ยจะใช้ได้คล่องเป็นพิเศษนะครับแต่ว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้เนี่ยพวกทหารที่เป็นรักษาการแล้วก็พวกทหารอ่านสารวัตรเนาะก็จะมีติดตัวไว้เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันจะใช้ไม่ได้คล่องแคล่วเท่ากับหน่วยสำรวจที่ถูกฝึกมาเพื่อใช้ล่าไททันได้โดยเฉพาะนะครับอ่าก็จะเป็นองค์ประกอบหลักตามนี้เลยนะครับมีใบมีดเนาะมีเครื่องยิงแก๊สแล้วก็มีสลิงตะขอนะครับส่วนแก๊สเนี่ยผมขอเสริมให้นะครับแก๊สที่มันอัดอยู่ใน ไอ้คล้ายๆเป็นท่อใช่ไหมที่ลำเลียงมาเพื่อที่จะยิงแก๊สเนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นถ้าเปรียบเทียบเป็นมอไซค์หรือรถยนต์มันคือน้ำมันดีๆนี่เองครับมันคือเชื้อเพลิงที่จะสามารถทำให้เราเคลื่อนที่ไปมาได้นะครับนั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่ามันสามารถหมดได้นะครับเราก็จะได้เห็นบางฉากแล้วที่ไอ้พวกทหารเนี่ยใช้ไปอยู่ดีๆแม่งแก๊สหมดแก๊สหมดปุ๊บก็ game over ครับผมก็มีจังหวะนี้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะใช้เราก็จะได้เห็นว่าบางทีเนี่ยเออร์วินก็ต้องมีการสั่งรีไวว่ามึงอย่าลืมไปเติมแก๊สนะรีไวนะครับเออก็จะเป็นการใช้งานประมาณนี้นะครับอย่างที่บอกไปนะถ้าเกิดว่าอ้างอิงจากเชิงกายภาพแล้วเนี่ยมันสามารถใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันนะครับแต่ว่าคิดดูนะว่าจะมีบริษัทไหนในโลกที่จะผลิตอุปกรณ์ชิ้นนี้ขึ้นมานะครับ <laughs> นะพอเป็นอุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติอันเนี้ยเป็นเวอร์ชันดาบนะครับมันจะใช้ปะทะกับไททันแต่ว่ามันจะมีอุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติที่ใช้ปะทะกับมนุษย์ด้วยนะครับเราจะได้เห็นในซีซั่นสามเนาะก็คือตอนนั้นหน่วยเคนนี่เนี่ยเขานำเข้าอุปกรณ์นี้ให้เราได้เห็นกันนะครับอุปกรณ์นี้นะครับแง่ของการใช้งานแทบจะเหมือนกับเวอร์ชันดาบแต่ว่าความต่างคือมันเป็นเวอร์ชันปืนครับผมเออก็คือมันใช้ปืนแล้วก็ปืนเนี่ยเป็นลูกซองแต่ว่ามันเป็นลูกซองปืนสั้นในเนื้อเรื่องเนี่ยเขาจะว่ากันว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้มันเป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้ต่อกรกับมนุษย์โดยเฉพาะนะครับเออก็ก็คงเข้าใจได้เพราะว่าถ้าเกิดว่าอุปกรณ์ที่เป็นเวอร์ชันดาบมันสามารถฟันคอไททันได้แต่ว่าไอ้เวอร์ชันปืนเนี่ยถ้าเอาปืนเนี่ยไปยิงไททันผมว่ายิงไม่เข้าครับผมแต่ว่ามันสามารถสังหารมนุษย์ได้กันง่ายๆเลยนะครับก็คืออย่างนีฟ่าใช่ไหมแล้วก็พวกแบบลูกน้องของรีวายก็โดนกันไปเยอะนะครับแต่ว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้นะมันจะยิงสลิงออกจากปืนนะครับจะไม่ได้ยิงออกจากอุปกรณ์เคลื่อนย้ายที่ติดอยู่ที่เอวเหมือนกับของไอ้เวอร์ชันดาบนะครับแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะกลายเป็นจุดอ่อนเนาะเพราะว่าปืนที่มันมีสลิงอยู่พอยิงสลิงไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะใช้แก๊สในการเพิ่มความเร็วเหมือนกันเลยครับแต่ว่าการผาดโผนเนี่ยมันเป็นลักษณะที่ว่าค่อนข้างจะเป็นเส้นตรงมากกว่าเวอร์ชันดาบนะครับแล้วก็อิสระในการโจมตีเนี่ยจะค่อนข้างน้อยแต่ว่าข้อดีของมันคือโจมตีระยะไกลใช่ไหมแต่ดาบมันข้อดีคือโจมตีระยะใกล้เออก็คือมันจะคนละแบบกันนะแต่ว่าถ้าเอามาปะทะกันเราจะได้เห็นแล้วว่าหน่วยรีวายไปปะทะกับหน่วยเคนนี่เนี่ยหน่วยรีวายได้เปรียบนะครับจำนวนคนก็น้อยกว่าเนาะตอนนั้นก็คือจะมีคอนนี่ซาชาแจนมิคาสะอามินอะไรพวกนี้ที่คอย support กันอยู่นะครับแล้วก็มันจะมีรีวายเนาะก็คือมีแค่เนี้ยเออแล้วก็มีอ่าฮันจิใช่ไหมแต่ว่าพวกหน่วยของเคนนี่นี่เมื่อสามสิบห้าคนน่ะเออแต่ว่าสู้กับพวกหน่วยของรีวายไม่ได้เออผมก็เลยว่าเออดาบน่าจะได้เปรียบมากกว่าหรือเปล่านะครับแล้วก็อามินเขาก็ได้วิเคราะห์มาแล้วไงว่าไอ้สลิงที่ยิงออกจากปืนเนี่ยมันทำให้เป็นเส้นตรงเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยด้านหลังจะค่อนข้างเป็นจุดอ่อนแล้วศัตรูจะพลิกกลับมาเพื่อป้องกันตัวได้ค่อนข้างยากนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดอ่อนที่หนึ่งแล้วก็จุดอ่อนที่สองคือไอ้กระสุนที่เป็นลูกซองของปืนเนี่ยครับมันบรรจุอยู่ที่เอวคล้ายๆกับคมดาบนั่นแหละครับแต่ว่าในคมดาบนั่นนะมันจะมีเป็นคล้ายๆคมดาบอยู่ประมาณสัก สามสี่ อันนะครับที่เราจะบรรจุไว้เพื่อเปลี่ยนเวลาที่แบบดาบมันหักแต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนกระสุนที่เราเอาไว้เปลี่ยนเหมือนกันครับคล้ายๆกันเลยแต่ว่าไอ้เวอร์ชันปืนเนี่ยมันจะยิงลูกซองได้ประมาณสองนัดนะครับพอยิงสองนัดป่งป่งเสร็จปุ๊บเนี่ยมันต้องมีการบรรจุกระสุนใหม่นะแต่ว่าถ้าเป็นคมดาบเนี่ยมันอาจจะไม่ต้องบรรจุดาบทันทีนะดาบอาจจะทื่อนิดนึงแต่ว่ายังพอใช้ต่อได้นะครับเออแต่ว่าพอปืนปุ๊บเนี่ยมันต้องเปลี่ยนทันทีนะครับพอมันเปลี่ยนทันทีปุ๊บเนี่ยอันเนี้ยจะเป็นช่วงเวลาช่องว่างที่ทำให้เวอร์ชันดาบสามารถเล่นงานเวอร์ชันปืนได้นะครับเราก็ จะได้รู้เลยว่าเอออุปกรณ์สองชิ้นนี้นะครับมันสามารถเอามาปะทะกันได้ด้วยนะแต่ว่าอันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นตลกร้ายเหมือนกันนะครับว่าเวอร์ชันดาบเนี่ยเอาไว้สู้กับไททันแต่เวอร์ชันปืนเอาไว้สู้กับมนุษย์นะเพราะว่าเราดูผ่าพิภพไททันมานะครับเราก็จะไม่คิดหรอกว่าเอ้ยวันหนึ่งเนี่ยมนุษย์มันต้องมาฆ่ากันเองนะเราก็นึกว่าแหม last boss จะกลายเป็นไททันไปซะแล้วนะแต่ว่าเอออะยอมก็ได้ <laughs> มีเวอร์ชันมนุษย์ฆ่ากับมนุษย์ด้วยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติสองแบบนะครับผมเวอร์ชันดาบกับเวอร์ชันปืนนะครับเท่าที่ท่านผู้ชมฟังมาคิดยังไงกับสองเวอร์ชันนี้ก็อย่าลืมแชร์ให้ฟังกันได้นะครับผมโอเคทีนี้เหลืออีกสองอย่างนะครับที่เป็นอาวุธที่ปรากฏขึ้นในเรื่องผ่าพิภพไททันนะครับอันที่สามคือปืนใหญ่พิฆาตไททันครับอันนี้เราจะได้เห็นตอนที่เปิดซีซั่นสุดท้ายนะครับซี final season เนาะก็คือตอนนั้นเรื่องราวมันจะเล่าไปที่ว่ามาเลไปทำศึกกับสงครามที่เกาะสวารานะครับซึ่งอันนั้นน่ะมันจะเป็นการปะทะกับพวกคนปะทะคนและเออแต่ว่ามาเลเนี่ยเขาจะมีศาสตราศึกในการที่จะใช้ไททันเป็นอาวุธนะครับแต่ว่าเราก็จะได้เห็นว่าศัตรูเนี่ยเขาก็มีอาวุธชิ้นหนึ่งที่มีชื่อว่าปืนใหญ่พิฆาตไททันนะครับซึ่งผมจะบอกก่อนว่าอ่าปืนใหญ่เนี่ยมันมากับแนวรถไฟที่เป็นรถถังเหล็กนะครับซึ่งมันสามารถยิงสังหารไททันได้อ่าคำถามคือถ้าเกิดว่าเทียบกับปืนใหญ่ที่อ่าเกาะพาราดีเคยใช้นะครับปืนใหญ่พิฆาตไททันมีอานุภาพสูงกว่ามากเพราะว่าหนึ่งมันมีกระสุนที่แหลมครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปเทียบกับปืนใหญ่ที่ใช้ที่เกาะพาราดีมันเป็นกระสุนปืนกลมนะครับยิงกระแทกไปบึ้มก็บึ้มเลยแต่ว่าหัวหัวกระจุยได้นะแต่ว่ามันไม่สามารถยิงเจาะทะลุได้เหมือนกับปืนใหญ่พิฆาตไททันอันนี้นะครับซึ่งตามคำอ้างอิงที่ผู้บัญชาการมากัสคุยกับโคเนี่ยคือมันเป็นปืนใหญ่ที่ทรงอานุภาพนะครับถ้าเกิดว่ายิงโดนไททันไปปุ๊บเนี่ยไททันเละแน่นอนเออก็คือว่าสามารถยิงทะลุร่างได้นะครับเราจะได้เห็นว่าคนที่โดนคือไลเนอร์นะครับไลเนอร์โดนยิงก็ทะลุเหมือนกันนะครับซึ่งโคเนี่ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยถ้ายิงไม่โดนต้นคอเนี่ยก็น่าจะไม่เป็นไรนะเออคิดตื้นไปนะครับผู้บัญชาการมากัสก็บอกว่าแล้วถ้ายิงโดนล่ะเออก็อึ้งกันไปนะครับสำหรับโคเออคนดูก็ต้องคิดอย่างนี้นะว่าถ้าแม่งยิงโดนขึ้นมาล่ะนะครับซึ่งถ้ายิงโดนขึ้นมาก็เจ็บเหมือนกันอย่างไลเนอร์ก็โดนยิงทะลุมาแล้วนะแล้วก็อีกอันนึงเราจะได้เห็นในศึกที่เป็นอ่าตอนนั้นเอเลนจะใช้พิภพคำรามแล้วนะครับแล้วก็ซีก็โดนปืนใหญ่เนี่ยยิงนะครับซึ่งโดนปืนใหญ่นี่ยิงซีก็ทะลุเหมือนกันนะครับแต่ว่าโชคดีว่าตอนนั้นโดนเฉียดเลยไม่ตายนะครับผมเออถือว่าเป็นปืนใหญ่อีกอันหนึ่งที่ค่อนข้างจะทรงอานุภาพในการที่จะใช้ต่อกรกับไททันเนาะเพราะว่าพวกแบบว่าชาวโลกเนาะที่ไม่ใช่เกาะพาราดีเนี่ยวิทยาการเขาต้องก้าวหน้านะครับเพื่อทำสงครามแล้วก็ต้องมีอะไรที่มันสามารถจัดการกับไททันได้เออพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็เลยคิดค้นอุปกรณ์อะไรแบบนี้ขึ้นมาได้นะครับซึ่งเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากเลยนะครับผมต่อมานะครับอุปกรณ์สุดท้ายนะครับผมอันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ผมชอบมากๆเลยนะครับก็คือหอกสายฟ้านั่นเองครับผมหอกสายฟ้าเป็นอุปกรณ์ที่ผมมองว่าโคตรจะมีความรุนแรงนะครับในแง่ที่ว่ามันเป็นดาบสองคมที่อันตรายมากนะครับตามคำอ้างอิงของฮันจิเนี่ยคือมันสามารถที่จะสังหารทั้งคนใช้แล้วก็คนโดนใช้ในคราวเดียวกันได้เลยเพราะว่ามันจะเป็นอุปกรณ์ที่เหมือนคล้ายๆหอกแหละครับคำตามคำพูดจริงๆของมันหอกเนี่ยก็คือเป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นคล้ายๆเป็นทรงแหลมใช่ไหมที่สามารถยิงทิ่มศัตรูได้นะครับแล้วก็ตรงเนี้ยมันจะมีเป็นสลักระเบิดอยู่ที่ตรงปลายหอกนะครับซึ่งตรงปลายหอกเนี่ยถ้าเราดึงสลักระเบิดออกปุ๊บเนี่ยมันจะส่งสัญญาณให้ดินปืนที่อยู่ใน ไอตัวหอกตัวเนี้ยมันทำงานนะครับแล้วมันก็จะระเบิดบึ้มนะครับซึ่งพอระเบิดบึ้มเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีเสียงดังเหมือนสายฟ้านะครับฮันจิก็เลยตั้งชื่อว่าหอกสายฟ้านั่นเองนะครับซึ่งอุปกรณ์ชิ้นนี้ใช้งานครั้งแรกในการที่จะต่อกรกับไลเนอร์ครับผมซึ่งตรงนี้ผมจะบอกว่าตลกไลเนอร์เหมือนกันนะครับไลเนอร์เขาบอกว่าอุปกรณ์ของพวกนายเนี่ยแค่คมดาบมันทำอะไรเกราะของฉันไม่ได้หรอกนะอ่าเสร็จปุ๊บเนี่ยพวกทหารหน่วยสำรวจมันก็เอาหอกสายฟ้าออกมานะครับซึ่งไลเนอร์ก็งงว่าฮะมีแบบนี้ด้วยเหรอ <laughs> นะครับเออแล้วไลเนอร์ก็โดนเล่นงานด้วยหอกสายฟ้านะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าค่อนข้างจะได้ผลเลยนะครับก็คือว่าไลเนอร์โดนเล่นงานซะแบบหัวแหว่งเลยอะแล้วก็การใช้งานอีกครั้งหนึ่งนะครับเราจะไปเห็นที่อ่าที่มาเลนะครับตอนนั้นก็คือศึกที่ลิเบริโอนะครับก็คือพวกหน่วยสำรวจเนี่ยบุกเข้าไปนะครับตอนนั้นเอเลนเข้าปะทะกับไททันค้อนสงครามนะครับเราจะได้เห็นว่าพวกทหารหน่วยสำรวจเนี่ยเอาหอกสายฟ้ามาใช้กันเป็นเบือเลยนะครับแล้วก็หอกสายฟ้านี้มันสามารถเล่นงานพวกแบบว่าทหารของมาเลได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็คนที่เป็นเหยื่อของไอ หอกสายฟ้านี้หลักๆเลยก็คือพีคนะครับพีคเนี่ยเขาจะมีเป็นหน่วยแพนเซอร์ใช่ไหมที่อยู่บนหลังของเขานะครับซึ่งเป็นพวกทหารของชาวมาเลนี่แหละนะครับเป็นแฟนคลับของหนูพีคนะแต่ว่าพอเจอกับพวกแจนเข้าไปเนี่ยพวกแจนซาชาเขาบุกเข้ามานะครับแล้วก็ใช้อุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติบินไปบินมาเนาะแล้วก็หลบการโจมตีของแพนเซอร์ไปแล้วก็ใช้หอกสายฟ้าในการลุมจู่โจมครับพีคโดนเข้าไปก็เละเนาะเพราะว่าด้วยตัวของพีคเองเนี่ยไททันที่เป็นไททันเกวียนนะครับเขามีจุดเด่นในการที่จะรักษาพลังไว้ได้นานแต่ว่าการป้องกันเนี่ยค่อนข้างอ่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการโดนหอกสายฟ้ารุมโจมตีเข้าไปหน่วยแพนเซอร์ก็เละนะครับพีคจังก็เละเลยนะครับก็ถือว่าเป็นการโจมตีที่ทรงอานุภาพจริงๆนะครับแล้วก็เราจะได้เห็นว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้คนใช้ต้องมีความระมัดระวังสูงนะครับอย่างที่บอกไปว่าถ้าเกิดว่าสลักมันมีการหลุดโดยที่เรายังอยู่ในระยะของการโจมตีของหอกสายฟ้าคนโดนก็เละได้เหมือนกันนะครับเราจะได้เห็นว่าคนที่ใช้เองโดนเองก็คือจะเป็นรีไวด้วยนะครับรีไวก็คือใช้ปักที่ตัวของซีกไว้นะครับแล้วก็ซีกมันยอมสละชีวิตมันก็ตะโกนคุณเซเวอร์ดูผมให้ดีนะแล้วก็บึ้มนะครับรีวายก็โดนอานุภาพของหอกสายฟ้าเข้าไปด้วยนะเรียกว่าแทบพิการกันเลยทีเดียวนะเออก็ถือว่าเป็นอีกอาวุธหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าค่อนข้างจะมีการโจมตีที่ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าก็อันตรายด้วยเช่นกันนะครับผมอ่ะอันนี้ก็จะเป็นสี่อาวุธนะครับที่ใช้ในเรื่องของผ่าพิภพไททันนะเออท่านผู้ชมฟังแล้วคิดเห็นยังไงชอบอุปกรณ์ชิ้นไหนมากที่สุดก็ลองแชร์ให้ฟังกันได้นะครับส่วนตัวของผมเนี่ยผมชอบอุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติเวอร์ชันดาบอะเออมันดูแบบเป็นอะไรที่เอาไว้ใช้ต่อสู้กับไททันแล้วก็มันมีความคลาสสิกดีนะครับผมอ่ะก็ว่ากันไปนะท่านผู้ชมชอบอันไหนก็อย่าลืมแชร์ให้ฟังกันด้วยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ